วิ่งที่ใครก็ทําได้แค่เริ่มวิ่งไปด้วยกันสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการวิ่งนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างน,นะครับแน่นอนว่าประโยชน์ของการวิ่งเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นก็คือการออกกําลังกายนั่นเองข้อดีเลยนะครับก็จะทําให้ปอดกับหัวใจของเราแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นและที่สําคัญถ้าเราวิ่งบ่อยๆนะครับสามารถช่วยลดไขมันช่วยลดน้ําหนักทําให้เรารูปร่างดีขึ้นด้วยและที่สําคัญสุขภาพดีปลอดภัยจากโรคต่างๆนั่นเองนะครับ เอาที่เราสะดวกดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านนะคะง่ายมากๆหรือว่าจะเป็นที่ลู่วิ่งแบบนี้นะคะลู่วิ่งอย่างเงี้ยข้อดีก็คือวิ่งแล้วรู้สึกสบายนะครับและที่สําคัญการวิ่งเอาท์ดอร์ก็บรรยากาศดีได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าไม่อยากวิ่งเอาท์ดอร์จะไปวิ่งในยิมนะคะบนลู่วิ่งไฟฟ้าก็ยังได้จะเวลาไหนก็ได้ฝนตกก็วิ่งได้อากาศแบบไหนก็ไม่ต้องเป็นกนังวลค่ะเรียกได้ว่าก็เอาตามที่ชอบเลยส่วนตัวเราเนี่ยจะชอบวิ่งที่สวนสาธารณะเพราะว่าเหมือนต้นไม้เยอะบรรยากาศดีนะครับ ก็แนะนําให้เป็นเสื้อผ้าออกกําลังกายนะคะแบบที่ใส่สบายตัวแบบที่พวกเราใส่อยู่แบบนี้เลยก็ได้นะคะแต่ไม่แนะนําให้เป็นเสื้อตัวใหญ่เกินไปคนใส่พอดีตัวค่ะ mm hmm. ที่สําคัญมากๆคือรองเท้านะคะแนะนําให้เป็นรองเท้าสําหรับวิ่งเท่านั้นเพราะว่าพื้นเขาจะนิ่มแล้วก็สพอร์ตเท้าเราได้ดีค่ะจริงๆไม่แนะนําที่เป็นรองเท้าพื้นแบนเนี่ยวิ่งราอาจจะเจ็บได้นะครับยิ่งถ้าโฟมยิ่งหนาเนี่ยยิ่งวิ่งสบายนะครับจริงๆวิ่งเวลาไหนดีที่สุดเนี่ยคือมันต้องเป็นเวลาที่เราสะดวกะค่ะจะเช้าสายบ่ายเย็น ยังไงก็ได้เอาที่สะดวกส่วนพวกเราเี่ยจะชอบวิ่งตอนเช้าเพราะรู้สึกว่ามันทําให้วันทั้งวันนั้นเป็นวันที่สดชื่นแล้วก็รู้สึกสบายตัวนะคะถ้าใครจะวิ่งตอนเย็นก็ได้เหมือนกันแต่ที่ไม่แนะนานให้ทาคือวิ่งก่อนที่เราจะนอนนะคะว่หรือวิว่ง,งดึกเกิน,นไปใช่อ,อันนี้เนี่ยจะทําให้ชีพจรเราเนี่ยยังเต้นแรงอยู่แล้วพอเราไปนอนเนี่ยอาจจะนอนหลับได้ไม่สนิทนะครับจริงๆิงไม่แนะนําสรุปง่ายๆก็คือเอาที่เราสะดวกนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่วิ่งตอนเช้าแบบพวกเรานะครับสามารถวิ่งแบบท้องว่างได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเรากินอะไรมาก่อนแล้วเนี่ย จะส่งผลเวลาเราวิ่งหลายจะจุกได้หรือว่าจุกเสียดของท้องของเราได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวิ่งตอนเย็นอะไรแบบนี้ระหว่างวันเราควรจะทานอะไรมาก่อนเพราะว่าเราต้องการพลังงานนะครับในการออกกําลังกายจริงๆไม่สมควรที่จะแบบกินน้อยแล้วมาออกกําลังกายอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีแต่สําคัญมากๆเลยคือจะต้องเว้นระยะเวลาระหว่างกินก่อนกับก่อนวิ่งเนี่ยประมาณสชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะเราจะต้องย่อยก่อนเอาชัวร์ก่อนแล้วที่จําเป็นที่แบบเข้าใจผิดกันก็คือหลังออกกำลังกายแล้วเราไม่ทานอะไรเลย อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเข้าใจผิดมากๆนะครับหลังออกกำลังกายบอกเลยว่าเป็นมื้อที่จําเป็นที่สุดที่เราจะต้องได้รับสารอาหารเข้าสู่ร่างกายนะครับคือทานเป็นมื้อปกติได้เลยจะให้วอร์มอัพ5-10นาทีก่อนที่เราจะวิ่งโดยการทำดนามิกสเตรชชิ่งนะคะซึ่งก็คือการยืดแบบมีการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะครับผมมี5ท่าหลักที่จะมาให้ทำก่อนวิ่งนั่นเองนะครับ ค่อยๆเดินหลังจากที่เราวิ่งเสร็จเราไม่ควรที่จะวิ่งปุ๊บแล้วหยุดเลยเพราะว่าฮาร์ดเรทของเราเนี่ยมันยังเต้นเร็วอยู่นะคะไม่งั้นอาจจะทําให้เราหน้ามืดได้ซึ่งวันนี้ผมมี5ท่าการยืดหลังจากวิ่งเสร็จด้วยนะครับเป็นท่าที่ทาง่ายมากๆเลย ทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวสําหรับการเริ่มต้นวิ่งยังไงนะคะการออกกําลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดด้วยค่ะเราอยากชวนทุกคนมาสเตปอัพสตาร์ทนาวเริ่มต้นมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันให้ชีวิตเฮลตี้กว่าที่เคยวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ